ธรรมนัสลงพื้นที่ตรวจศูนย์กีฬาทางน้ำ เตรียมความพร้อมก่อนศึกซีเกมส์ค่ะ เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และนายกสมาคมกีฬาทางน้ำแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยผู้ว่ากกท.ฝ่ายส่งเสริมกีฬา และคณะผู้บริหารกกท.ลงพื้นที่ตรวจความคืบหน้า การปรับปรุงศูนย์กีฬาทางน้ำการกีฬาแห่งประเทศไทย เพื่อเตรียมความพร้อมในการใช้เป็นสนามแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่ 33 ค่ะ ร้อยเอกธรรมนัสเปิดเผยหลังการลงพื้นที่ว่า การก่อสร้างรีโนเวทศูนย์กีฬาทางน้ำมีความคืบหน้าเป็นอย่างมาก คาดแล้วเสร็จทันการแข่งขันซีเกมส์แน่นอน และยังได้มีการพูดคุยต่อหลังจากนี้แล้วว่า วันที่ 8 พฤศจิกายน จะมีการลงน้ำที่สระหลักเพียง 1 เมตร เพื่อตรวจดูว่ามีรอยรั่วหรือไม่ หากตรวจสอบแล้วผ่านก็จะใส่น้ำทันที เพื่อปรับสภาพน้ำ คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์พร้อมกับผู้รับเหมาส่งมอบให้กกท.ภายในวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้ค่ะ สำหรับสระว่ายน้ำกกท.เมื่อเสร็จสมบูรณ์จะมีความจุ 3,000 ที่นั่ง รองรับทุกกีฬาของสมาคมกีฬาทางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำ โปโลน้ำ ว่ายน้ำลีลา กระโดดน้ำ และว่ายน้ำมาสเตอร์ รวมถึงรายการชิงแชมป์สระสั้น 25 เมตร ซึ่งสามารถจัดแข่งขันระดับเอเชียได้ และยังเป็นสระว่ายน้ำที่ทันสมัยที่สุดของประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ติดตามต่อ กดค้นหา พิมพ์คำว่า WRN